สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า ทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะพัฒนาการอาณาจักรอยุธยานะคะ วันนี้คุณครูจะมาสรุปในหัวข้อนะคะ ภูมิปัญญาไทยในสมัยอยุธยานะคะถ้าเป็นหนังสือเรียนจะอยู่ที่หน้า ห้าสิบสี่ นะคะถึง ห้าสิบเจ็ด นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะภูมิปัญญาไทยในสมัยอยุธยานะคะ มีด้านอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะก็คือด้านการขุดคลอง ด้านที่สองด้านการต่อเรือ ด้านที่สามด้านศิลปกรรมนะคะ ด้านที่สี่ด้านวรรณกรรมนะคะ เราไปสรุปเนื้อหาทีละด้านกันนะคะไปเลยค่ะ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านการขุดคลองนะคะ ด้านการขุดคลองนะคะในสมัยอยุธยานะคะอาจจะมีน้ำขังนะคะ เวลาน้ำขังเนี่ยก็จะไม่ระบายนะคะ ไม่ระบายเป็นเวลานานเลย ชาวอยุธยาก็เลยช่วยกันขุดคลองนะคะ เพื่อระบายน้ำ และก็ยังสามารถที่จะติดต่อกับเมืองข้างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลพบุรี สุพรรณบุรีนะคะ และคลองเหล่านี้ก็ยังเป็นป้อมปราการให้อยุธยาได้นะคะ ที่จะป้องกันข้าศึกศัตรูที่จะเข้ามาตีเมืองอยุธยาเมืองอยุธยานะคะ ดังนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปมาดูด้านต่อไปด้านการต่อเรือนะคะ ด้านการต่อเรือเนี่ยสมัยอยุธยานะคะ ก็จะมีการติดต่อค้าขายกับชาวจีน ชาวยุโรปนะคะ ก็เลยช่วยกันต่อเรือที่มีขนาดใหญ่ โดยเลียนแบบมาจากเรือสำเภาจีนของ สมัยนั้นนะคะ เพื่อที่จะติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็จะมีภาพนะคะ คุณครูมีภาพให้ดูก็จะเป็นเรือสำเภาสมัยอยุธยานะคะ แล้วก็จะเป็นเรือของชาวยุโรปที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับ ชาวอยุธยานะคะในสมัยนั้นนะคะ มาดูด้านต่อไปนะคะก็คือด้านศิลปกรรมนะคะ ทีนี้ด้านศิลปกรรมนะคะ สมัยอยุธยานะคะ ก็มีการนับถือศาสนาพุทธ ก็เลยทำให้เกิดการใช้ภูมิปัญญาในด้านสร้างสรรค์วัฒนธรรมศิลปกรรมต่างๆนะคะ ที่งดงามนะคะะตามภาพเลยนะคะะภาพนี้ก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะคะ อยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะะดังนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกจิตรกรรมฝาผนังนะคะะที่เราเรียนในหนังสือนะคะะด้านต่อไปก็จะเป็นด้านวรรณกรรมนะคะ ทีนี้ด้านวรรณกรรมก็จะมีความเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะ ก็จะเป็นศาสนาพุทธนะคะ มีขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ความเชื่อเข้ามานะคะ ก็จะเกิดวรรณกรรมมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาชาติคำหลวง หนังสือแบบเรียนจินดามณีนะคะ หรือลิลิตโองการแช่งน้ำนะคะ ซึ่งลิลิตโองการแช่งน้ำเนี่ยเป็นวรรณกรรมที่เก่าแก่ที่สุดในสมัยอยุธยาเลยนะคะ แต่งโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ หรือพระเจ้าอู่ทองของเรานั่นเองนะคะ แต่งเพื่อให้ข้าราชการมีความสามัคคีกันนะคะ ดังนี้เป็นต้น ต่อไปก็จะเป็นการบ้านนะคะ อยู่ที่หน้า สามสิบสอง นะคะ หน้าตาการบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ ไปดูแบบฝึกหัดนะคะ การบ้านมีสองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สอง หรือข้อหนึ่งกับข้อสองนั่นเอง ตอนที่หนึ่งคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนนำภูมิปัญญาไทยในด้านต่างๆ จำแนกลงในแผนภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ ตอนที่สองให้นักเรียนศึกษาภูมิปัญญาไทยในสมัยอยุธยาที่ตนเองสนใจมาหนึ่งภูมิปัญญาและตอบคำถาม นะคะ ไปดูตัวอย่างนะคะ ตอนที่หนึ่งก็จะมีภูมิปัญญาอยู่ห้าภูมิปัญญา นักเรียนก็นำมาตอบในช่องศิลปกรรม การค้า และวรรณกรรมนะคะ อ่ะพระปรางวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ นักเรียนควรเลือกมาตอบในช่องใดคะ คำตอบก็คือช่องศิลปกรรมนั่นเองนะคะ ดังนี้เป็นต้น นะคะ ถ้าไม่เข้าใจ นักเรียนศึกษาจากหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ อยู่ที่หน้า ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด นะคะ และใครไม่มีหนังสือแบบฝึกหัด สามารถลงในกระดาษ เอ สี่ หรือไม่ก็ใบงาน หรือไม่ก็สมุดนะคะ ตัวอย่างตามที่คุณครูขึ้นให้ดูนะคะ อันนี้เป็นของ ที่เราทำไปแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ ตัวอย่างประมาณนี้ คุณครูหวังว่านักเรียนสามารถทำได้นะคะ ทุกคนอยู่แล้ว เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ